สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยที่หลายๆคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของ iPad ค่ะ ว่าเราควรมีหรือว่ายังไม่ควรมีกันแน่ ส่วนตัวเราเองนะคะ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยสนใจที่จะใช้ iPad เลยค่ะทุกคน จนกระทั่ง work from home ค่ะ ก็ทำให้เราคิดว่าเอ้ยถ้าเราได้ทำอะไรที่มันเขีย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 นแล้วก็สามารถส่งงานกลับได้เลย มันก็จะเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยนะ ตอนแรกเราก็มองพวกแล็ปท็อปต่างๆ ที่มีหน้าจอให้เขียนได้นะคะทุกคน แต่ก็ปรึกษาพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าไม่มีอะไรที่ทำหน้าที่ได้ดีเท่ากับเจ้า iPad นี่แหละ ก็เลยทำให้เราตัดสินใจที่ซื้อ iPad มาค่ะสำหรับคลิป Unbox เราก็ได้ทำไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากดูคลิป Unbox ก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะ ในคอนเทนต์ด้านล่างเลยค่ะ และการ Unbox iPad ในคลิปนั้นก็เป็น iPad เครื่องแรกของเรา แล้วเราก็สั่งซื้อออนไลน์ด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยว่าของที่ได้มามันจะอยู่ในสภาพไหนเนาะ แต่ว่าทางร้านเนี่ยค่ะจัดส่งแล้วก็บริการดีมากเลยนะ สั่งแค่ไม่กี่วันก็ได้แล้วนะคะ เราก็ได้มาในช่วงโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้โปรหมดแล้วนะคะ ทุกคนต้องคอยดูโปรต่างๆในเว็บไซต์อื่นๆ ถ้ามีมาอีกก็ต้องรีบกดจองเลยค่ะ สำหรับ iPad รุ่นที่เราซื้อมาก็คือ iPad Air สี่ นั่นเองนะคะ ขนาดหน้าจอ สิบจุดเก้า นิ้วนะคะทุกคน นี้ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะ เรียบๆเก๋ๆ หลายๆคนก็คงสงสัยว่า เอ๊ะ ได้มาแล้วจะใช้คุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับเรานะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะตัดต่อวิดีโอแล้วก็รวมถึงคลิปนี้ เราก็จะใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ในการตัดต่อนะคะทุกคน แต่ว่าพอได้เจ้า iPad มาเนี่ย เห็นเขาบอกว่าตัดต่อวิดีโอได้ดีมากๆเลย แต่ว่าเรายังไม่เคยลองใช้นะ คือเราลองใช้แล้วเอาจริงๆนะทุกคน เราไม่ค่อยถนัดเท่ากับการใช้มือถือ อาจจะเป็นเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะใช้ตัวมือถือหรือว่าตัว iPhone ตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานมากน้อยแค่ไหน ต่อไปถ้าเราใช้ iPad มากขึ้นการตัดต่อคลิปก็อาจจะทำได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วกับโทรศัพท์ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการใช้งานเนี่ยเราว่า iPad จำเป็นแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบจด short note ต่างๆ เอาไว้อ่านย้อนหลังแล้วก็ชอบทำโน้ตน่ารักสวยๆของตัวเอง อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะนำมาใช้ในการเรียนด้วย คือเราสามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่มันติดมาอยู่กับเครื่องหรือว่าจะโหลดแอปต่างๆ ที่ match กับ iPad ของเรามาใช้ได้เลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆคลิปหลายๆคอนเทนต์ที่เขาแนะนำนะคะ ทุกคนสามารถ search หาแล้วก็เข้าไปดูรีวิวได้เลยค่ะว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันไหนดี โดยส่วนตัวเราก็ได้ลองเจ้า iPad เครื่องนี้นะคะในการจดโน้ต ซึ่งเราก็ซื้อแอปพลิเคชันเพิ่มก็คือ Good Note เป็นแอปยอดนิยมของสายจดสาย short note แล้วก็นักเรียนเลยนะคะ นอกจากนักเรียนแล้วก็เหมาะกับวัยทำงานแบบเราด้วยนะ ตอนนี้เราก็ยังค่อยๆฝึกใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่าพอได้ลองใช้ทุกวันมันก็คล่องมือมากขึ้น นอกจากเราจะลองใช้แอปโน้ตในการจด short note ซึ่งแอปโน้ตเนี่ยเขาก็มีติดมาในเครื่องเลยนะคะ แล้วก็ใช้ Good Note ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องโหลดมาแล้วก็ต้องเสียเงิน ก็เสียครั้งเดียว สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราแฮปปี้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานมากๆเลยนะ เพราะว่าเราสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เพื่อนๆส่งให้ไม่ว่าจะผ่านทาง ไลน์ ทางอีเมลต่างๆ เข้ามาเก็บไว้ใน Good Note ของเราเพื่อที่จะมาเป็นคลังข้อมูลให้เราได้เปิดอ่านให้เราได้ขีดเขียนให้เราได้ไฮไลท์ในสิ่งที่เราสนใจ แล้วก็ให้เราได้เติมรูปภาพลงไปง่ายๆ สวยๆ เก๋ๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอะไรที่เราชอบมากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ลองทำงานที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ Microsoft Word ซึ่งเขาก็สามารถทำได้เช่นกันโดยใช้แอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่องนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่า Pages นั่นเองนะคะ ซึ่ง Pages เนี่ยก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าการใช้ครั้งแรกของเรานะ ประทับใจมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันสามารถเซฟไฟล์เป็น Word แล้วก็ส่งให้เพื่อนที่ต้องการไฟล์เป็น Word ได้แบบสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ หรือว่าการใส่รูปภาพลงไปก็ทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ
ทำให้เราหันกลับมาคิดว่า อืม แล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กยังจำเป็นอยู่ไหมนะ
สำหรับเรื่องของการพกพานะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ย iPad Air สี่ ขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบาพกพาง่ายแล้วน้องเขาก็บางเฉียบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้แบบนี้เขาก็มีโอกาสที่จะตกหล่นได้ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบทำของตกหล่นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการหาเคสดีๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ซึ่งเคสที่เราซื้อมาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นของ G-Novel รุ่นนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบสีเรียบๆแบบนี้ มีแผ่นรองข้างหลังที่ ค่อนข้างคงทนเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาจะมีความ อ่อนแบบนี้ค่ะ เราก็กังวลว่า เอ๊ะ iPad ของเรา เราเป็นคนชอบพกพาเนาะ มันจะงอง่ายๆหรือเปล่า เราก็เลยเปลี่ยนเคสนะคะ ก็จะเป็นเคสของ Apple Sheep นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น People นะคะ ที่จะช่วยป้องกันแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นเนาะ เหมาะสำหรับคนที่พกแบบลุยๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาจะมีรุ่นที่ป้องกันการกระแทกการตกลงได้ดีกว่า นั่นก็คือรุ่นไททัน แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมาเนาะ เราก็ใช้ประมาณนี้ สีสันก็น่ารักสดใส อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือแฟนของเรานั่นเองค่ะ ซื้อให้แบบมุ้งมิ้งน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแอบกระซิบกันว่าอันเนี้ยเราเลือกเองนะคะทุกคน <laughs> เลือกแบบที่ชอบแบบที่ใช่แล้วก็ให้เขาจ่ายตังค์ไปนะคะ สิ่งที่เราชอบในเคสนี้ก็คือ มันมีน้ำหนักที่มันพอดีพอดีไม่ได้หนัก มากกว่าเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ ความหนาเนี่ยไม่ได้หนามากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่ามันแน่นกระเป๋า เรายังสามารถพกพาไปทำงานไปข้างนอกได้แบบสบายๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ทุกคนดูเลยนะคะ เจ้าเคสตัวนี้ ตรงนี้มันงอได้แต่ว่ามันมีความแข็งแรงมากๆ แต่ว่าส่วนที่ทำให้เขาไม่งอก็คือด้านขอบตรงนี้ค่ะ ขอบคือแบบแน่นหนามากเลยนะทุกคน แน่นอนว่าตัวเคสที่กันกระแทกแล้วก็กัน iPad งอเขาจะมีน้ำหนัก มากกว่าเคสแบบอื่นๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อควรรู้ที่เราคนที่ชอบพก iPad ต้องรู้ด้วยเนาะ เคสตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ บวกกับน้ำหนักของตัว iPad ของเราก็คือ สี่ร้อยหกสิบ กรัม ก็จะรวมกันเป็น แปดร้อยสี่สิบ กรัม ก็น้ำหนักเกือบๆหนึ่งกิโลเนี่ยนะทุกคน สำหรับสายที่ชอบพกพาก็อาจจะต้อง ดูน้ำหนักด้วยนะคะว่าเราไหวที่เท่าไหร่ แต่ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราใช้เป้ในการทำงานแล้วก็ นำเจ้าตัวนี้ใส่ลงไปในกระเป๋าเป้แล้วก็สะพายไปทำงานได้เลยนะคะ ส่วนในกิจวัตรประจำวันเสาร์อาทิตย์ที่เราออกไปข้างนอกไปเดินห้างไปซื้อของไปช็อปนั่นนู่นนี่ เราก็จะใช้กระเป๋าที่เราใช้เป็นประจำเลยค่ะทุกคนก็คือกระเป๋าที่เป็นลักษณะแบบนี้ ความกว้างประมาณนี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขาเนี่ยจะใส่ลงไปในกระเป๋าได้ไหม แล้วก็เราไม่ได้มีแค่กระเป๋าแล้วก็ iPad เนาะ ผู้หญิงเราก็ต้องมีอะไรบ้างคะ กระเป๋าสตางค์ ลิปสติก แปรงหวีผม อื่นๆ จิปาถะอีกมากมาย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ใส่ไปเลยนะ ชิ้นที่หนึ่ง อ่ะ กระเป๋าสตางค์นะคะ
ต่อด้วยกล่องแว่นนะคะ ต่อด้วยแปรงหวีผมช่วงนี้หัวฟูบ่อยก็ต้องหวีผมไปนะคะ ก็มี AirPods กระปุกกระปิ๊กใส่เข้าไป ตกลงเนี่ยเรารีวิว iPad หรือว่ากระเป๋ากันแน่เนาะ อันนี้ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะใส่แมสก็ต้องมีลิปสติกเพิ่มเติมสีสันให้ใบหน้าของเราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีกระจก ยังไม่หมด hand cream นะคะ พกเข้าไปค่ะ และสิ่งสำคัญกุญแจบ้านหรือกุญแจรถก็ใส่ไปเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมออกจากบ้านเลยนะคะ ในกระเป๋าใบนี้ก็จะมีเจ้า iPad หนึ่งเครื่อง แล้วก็สิ่งต่างๆนานาที่เราใส่ให้ทุกคนดูเมื่อสักครู่นี้นะ แล้วก็เราได้ลองพกพาเขาแบบนี้ประมาณ สองครั้ง สองอาทิตย์เนาะ แล้วก็ไปเดินซื้อของตอนนี้ห้างเปิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ลองไปเดินดูนู่นดูนี่ ก็น้ำหนักเราถือว่า เขาก็หนักเหมือนกันนะคะทุกคน ไม่เหมาะที่จะใช้ในการเดินนานๆ แต่ว่าถ้าเราพกพาไปทำงาน อืม อาจจะเดินสัก หนึ่งหรือสอง ชั่วโมงอย่างเงี้ย พอไหวอยู่ แต่ถ้าเมื่อไรที่เดินมากกว่า สอง ชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ ก็จะรู้สึกเมื่อยๆล้าๆแขนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสายทำงาน ถ้าจะพกไปนั่งทำงานใช้เวลาเดินเพื่อที่จะไปนั่งทำงานสักที่หนึ่ง แค่แป๊บเดียวเราถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะที่จะนำออกไปทำงานข้างนอกเลย แล้วก็ถ้าใครได้ใช้ iPad ควบคู่กับ iPhone เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆ เพราะว่าเขาจะเชื่อมต่อกันแบบง่ายดายมากทุกคน เราจะมีเวลาในการทำนู่นทำนี่เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าการเชื่อมต่อเขาเนี่ยมัน work จริงๆค่ะ ตอนนี้เรามี iPad ที่สามารถเปิดได้ถึง สอง หน้าจอใน หนึ่ง เครื่อง แล้วก็โทรศัพท์อีก หนึ่ง เครื่องเอาไว้ใช้ทำงานนู่นนี่ ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันประหยัดเวลามากๆนะคะ เรามีเวลาไป manage ชีวิตทำอย่างอื่นได้เพิ่มขึ้นเยอะเลย สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์ ชอบดู YouTube เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบดู YouTube นะคะทุกคน ก็จะแฮปปี้มากๆ เพราะว่าเสียงของเขาเนี่ยก็จะดังกังวานจากลำโพงทั้งสองข้างนะคะ โดยปกติเราก็จะดูในลักษณะของแนวนอนอยู่แล้วเนาะ เสียงเขาก็จะออกมาจากด้านข้าง ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเสียงมันดูแบบกระจายได้ดีในห้องนอนนะคะ ก็แฮปปี้มากๆเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะเก็บรายละเอียดอื่นๆ ที่เราได้ใช้งานจริงๆจาก iPad มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะ วันนี้จะมาเป็นแบบรีวิวสั้นๆสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดี เราว่าถ้ามีมันก็ดีค่ะ ถ้ามีแล้วก็คุ้มค่าแน่นอน หลายๆคนก็กลัวว่าซื้อมาแล้วจะไม่คุ้ม แต่ว่าเราได้มาแพงเราก็ต้องใช้ให้คุ้ม เพราะฉะนั้นได้มาแล้วคุ้มแน่นอนนะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยถ้าเราตอบได้เราก็จะตอบนะทุกคนถามมาได้เลยนะคะ ถ้าไหนที่เราตอบไม่ได้เราก็จะหาข้อมูลมาให้ก่อน แล้วก็จะมาเล่ามาตอบให้ทุกคนได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็ปรับโหมดมารีวิวนั่นนู่นนี่ที่น่าสนใจบ้าง เพราะว่าเอาจริงนะทุกคน ต้นไม้ในห้องนอนอะเรารีวิวจนใกล้จะหมดแล้วอะตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ต้นที่เรายังไม่ได้หยิบมารีวิวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะคะ ติดตามสิ่งที่น่าสนใจในช่อง Junjaowkha review ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันอีกเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโฆษณาอย่าข้ามโฆษณานะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ